และทำให้รักให้ฉันคิดไปเองเพื่อกินประสาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่น บ้าบออยู่อย่างนี้แต่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you ทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน ขอบคุณมากๆนะครับที่รอกัน โอ้ ยิ้มมาแบบนั้น ก็ฉันอย่างเงี้ยมันไม่ดี แรงให้ใจมันหวั่นไหว ชอบจะไม่คิดไปเองความแสนดีของเธอทำฉันละลายไปเองช่วยระวังตัวให้หน่อยพร้อมกัน ชอบไปตกหลุมรัก บ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you จะทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน เพียงกินภาษา อะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบเป็นตกหลุมรัก บ้าบออยู่อย่างนี้ที่มันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you จะทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน ก็ขอโทษละกัน ถ้าทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคไหม โอเคไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รอกันนะครับผมแล้วก็รู้ว่าทุกคนตากฝนด้วยก็ เดี๋ยวตากฝนไปด้วยกันนะ ไปครับ Fire boy, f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 ire boy อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารัก แต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้าย ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight. Breaking up, breaking like a fire. คือมันล้อมันเล่นมาทำให้ที่ฉันเพลอ เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดีเก็บไว้กันเก็บเอาไว้ โอเคพร้อมกันอย่ามา Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah. อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy. อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah. Fire boy, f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 ire boy, yeah yeah. ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ โกรธไหม ไม่โกรธหรอ ก็เลยมีเซอร์ไพรส์มาให้ไง ไหนคะความรักอยู่ที่ไหน
โกรธไหมเนี่
ความรักไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ความรักก็อยู่กับเราตรงนี้เต็มไปหมดเลย
อ่า อะไรครับ
ไม่มี เปียกไหม
ไม่เปียกมั้งเขาบอก
ไม่น่าถาม ป่วยไหม
ยังไม่ป่วยตอนนี้
พรุ่งนี้ว่ากัน แล้วเหนื่อยไหม รอนานเปล่า
นานมาก
นานอยู่ใช้ได้ ก็ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับด้วย
ครับ
เหตุฝนฟ้าอากาศนะครับวันนี้ เราสองคนแล้วก็หมายถึงว่าทาง พี่ๆที่ One Bangkok เขาก็พยายามแก้ปัญหากันอย่างเต็มที่นะก็เราก็
ใช่ครับ
เต็มที่เท่าวันนี้เนาะเก็บไหม แต่ว่าวันนี้แน่นอนพอมันมี ฝนมีอะไรนะเราก็เลยต้องเติมเพลงพิเศษเข้ามาซะหน่อยนะ
อ่า
จริงๆเพลงที่กำลังจะร้องนี่ไม่ได้มีอยู่ใน
อยู่ใน list เลย
ใน list ครับผมก็ เพื่อทุกคนนะจ๊ะ ถ้าลองได้ช่วยด้วยนะครับ
เพื่อนกันเรานะจ๊ะ
ได้จ้ะ ดวงชะตาไม่เคยจะดี
คนอะไรจะสวยทั้งปีอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออีกทีขออีกทีครับ
อ่าเริ่มใหม่
มันไม่มีเขาอิน ขออภัย ขอโทษทีนะ โอ้ดีมันแบบนอกแผนนิดนึงเรามาตรงนี้แม่จะได้เห็นแบบทุกคนแบบชัดๆ
ไป
ขอโทษจริงๆนะครับ ช่วยร้องหน่อยนะ โอเค let's go ดวงชะตาไม่เคยจะดี ทำอะไรไม่ขึ้นสักที คนอะไรจะสวยทั้งปีอะไรอะไรก็เราทุกที จะหนีไงกันหนีไม่พ้น ใจคุณก็มาเวียนวน ใจมันชินกับความทุกข์ทนเมื่อไรจะดีแบบคนทั่วไป
แล้ววันนี้จะแค่จะเปลี่ยนไปมันยังหวั่นไหวทำให้ฉันได้ตลอดเลย รู้เลยการมีเธอดีแค่ไหน
ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป รู้ว่าจะตอบแทนอย่างไร
ฉันโชคดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ แค่ให้รู้แค่นี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีข้างๆเธอ ดวงชะตาฉันเป็นตลกทำอะไรก็ให้หน้าเธอไปหมดเธอจะกินจะนอนมันคงก็ ทำยังไงให้หลุดให้พ้นจากเธอในชาตินี้
แล้วจะแค่เปลี่ยนไปยังไงกันไว้ทำให้ฉันเปลี่ยนตลอดเลย รู้ ในการมีเธอได้แค่ไหน ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป ไม่รู้ว่าจะตอบแทนไร
ฉันโชคดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ วันนี้หรือพรุ่งนี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีข้างๆเธอ
ขอดูมือหน่อย สวยงามมากครับ เฮ้เฮ้ ฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอมาคอยดูแลอยู่ใกล้ๆที่มีเธอมาเติมความสดใส เสมอไป ไม่รู้ว่าจะตอบแทนไร
ฉันโชคดีเหลือเกินไม่ว่าจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอแค่ไหนก็มีเธอ วันนี้หรือพรุ่งนี้ วันไหนฉันก็อยู่
อยู่เป็นเพื่อนที่แสนดี
อยู่เป็นสัมภเวสีฉันก็ยอม มีคนลืมเนื้อ
ฉันก็ยอมอยู่แล้วไงไม่ต้องพูด ใช่ไหม
ก็ไม่นะ
ไปไหนต่อเนี่ยวันเนี้ยแต่งตัวขนาดเนี้ย
คือตอนแรกก็จะใส่ตัวนี้
อ่ะฮะ
แต่ตัวนี้มันบาดเนื้อ
อ๋อ
แล้วมีตัวใน
ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยนี่แน่ เสื้อเสื้อเสื้อ
จะอย่างนี้ นะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ ถึงฝนจะตกแต่เราก็อารมณ์ดีเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะ
อ่ะ ก็ เดี๋ยว พีพีเขาจะไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมหรือจะอยู่ด้วยกันก่อน
อะไรนะ
อยู่ด้วยกันก่อนไหม
จะต้องไปแล้วจริงๆมีภารกิจลับ
ไปไหนอ่ะ จะไม่อยู่วิบวิบวับวับด้วยกันเหรอ
ฉันอ่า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 อยู่ให้ เอาเปล่า
เอาสิ
อ่าได้เดี๋ยวอยู่เพื่อน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เวลาเพราะว่าเวลาเรามีน้อยเราต้องใช้เวลาอย่างมีคุณภาพนะครับ เป็น quality time เดี๋ยวเพลงต่อไป คือเพลงอะไรนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราเขย่า list กันใหม่ เอ้ยเอาไว้ตอนท้าย เพลงนี้ไว้สุดท้าย เอาอีกเพลงนึงก่อน
อ่า
จะได้อยู่ด้วยกันนาน
เพลงอะไรอ่ะ
ๆ ฮะ
เพลงอะไรอ่ะ
เราเพลงช้าก่อนไหมแล้วค่อยแบบ น่ารักน่ารักอีกเพลงหนึ่ง See you somewhere ช่วยร้องได้ไหม
อ่าเดี๋ยวงมงมดู
อ่า
อ่าป่ะสดที่แปลว่าสดเหรอ
ร้องได้ไหมครับเพลงนี้ ใจหายเหมือนหัวใจจะหายไปเมื่อเธอนั้นต้องลา สิ่งที่ฉันคุ้นเคยอยู่ทุกวันภาพที่ฉันเห็นจนชินอย่างนั้นคงไม่มีอีกแล้วคนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้น
อยากจะให้เวลาของเรากลับมา
ปล่อยมือและบอกลาได้แต่ยิ้มให้กับเธอแล้วเจอกันใหม่ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ที่ใดที่หนึ่งฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้นวันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. อยากรู้รักของเราจะหายแค่เรานั้นต้องลาภาพของเธอแม้นานเท่าไรใจของฉันจะไม่เปลี่ยนไปยังอยู่ในใจนี้คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้นจะที่เวลาของ รู้กลับมาเลยต้องยอมปล่อยมือและบอกลา แต่แต่ยังมีกับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันจะคิดถึงเธอมากเลยรู้เมื่อไรจะได้เจอ กันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันจะคิดถึงแล้วรอวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. See you again.
แหม
ตาตาเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แหม
ฮะ
เมื่อกี้ขึ้นมาคนเดียวนะ
อ้าว แล้วเธออยู่กับฉันไม่ได้เหรอเนี่ย
ฉันอยู่เพื่อเธอและแฟนๆได้อยู่แล้ว
เออ
ร้องไม่ได้ฉันก็ยืนอย่างเงี้ยค่ะนี่
แต่เพลงต่อไป
ฉันก็ร้องได้บางคำ
ไม่เป็นไรแต่ให้พีพีเต้น ดีไหม ดีไหม โปรยเสน่ห์ไป
เอาคุ้มเลยนะ
อยู่ด้วยกันฮะ
เอาคุ้มเลยนะ
อะไรเหรอจ๊ะ เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า แต่ว่า อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวจะ ขอให้ทุกคนช่วยร้องด้วยนะร้องได้ไหมเนี่ยเพลงนี้ เคยเล่น TikTok ทำ challenge กันหรือยัง น่ารัก Let's go ไป ฟัง เสียงเธอก้าว และลม พัดดัง เส้นผมเธอปลิว พริ้วจนต้องหยุด พักหายใจ Damage แรง นาฬิกา แต่ยัง ไม่กล้า สวยจนขาสั่น หัวใจมันปั่น นี่คือเสียงของความรักนั้นใช่ไหม ตาเธอกระพริบกระพริบปั๊บปั๊บดูจับใจ หน้าเธอใสปิ๊ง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  แต่ ชอบจริงไม่รู้จะมูจะรู้จีบเลยนะไม่ไหวแล้วครับตกหลุมรักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บได้ยังไว อยากจะยอมก็กองประตูห้องหัวใจ เปิดเลยไม่ทำไม่ยอมฉันจะ เข้าไปได้ยินใจฉันไหม ให้เสียงรักดังไปถึงเธอ
อยากจะขอก็กดประตูห้องหัวใจ เปิดใจไหม
จะยอมฉันจะพังมันเข้าไปได้ยินใจฉันไหม ให้เสียงรักดังไปถึงเธอ ได้ยินใจฉันไหม ได้ยินใจฉันไหม ได้ยินใจ ฉันไหม ให้เสียงรัก ดังไป ถึง
เธอ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับ
บ โอ้ย
ขอโทษด้วยจริงๆนะ
ขอโทษมากเลยนะครับ อีกเพลงไหม
อ่าอีกเพลง
อีกเพลงได้ไหม
อีกเพลงเพลงอะไร
มันสั้นไป ตอนนี้เรามีเพลงอะไรบ้าง โคตรพิเศษมีไหมครับ เขามารอกันตั้งแต่
รู้แล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
มีเพลงอะไรบ้างฮะ รอแป๊บนึง เราพูดคุยกันไปก่อน
อ่า
รีบกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย โอเค มากันตั้งแต่กี่โมงครับ
กี่โมงนะ เที่ยงคืน
ตะกี้
เจ็ดโมง
มากันตั้งแต่กี่โมงครับโอ้ย เป็นคำตอบอีกแบบหนึ่งนะ อะไรนะจ๊ะ
เขาใกล้กันจะเขาจะขี่คออยู่แล้วคะเนี่ย
เออ ไม่ได้
โอเคไม่ได้
ร้องสดได้ไหม
เพลงอะไรครับ
ได้ไหม ฮุกหนึ่งแล้วกันไป
อ่ะไป
อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร
ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ช่วยร้องหน่อยสิ ใช่หรือ อาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร
คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันขอพิเศษเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับมาเจอกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่พี่พี่โจที่เขามาเล่นต่อเดี๋ยวจะได้ไม่รบกวนเวลานาน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปมาด้วยกันหน่อยนะ
ถ่ายรูปกันได้ไหมครับ ขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าดีใจที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับ ยิ้มกว้างๆยิ้มกว้างๆนะจ๊ะ